กลายเป็นไม่ดีเลยอะนะฮะได้ยินไหมครับได้ยินเนอะได้ยินนะ <coughs> โอเคงั้นผมมาแล้วครับผมได้ยินนะฮะโอเคสวัสดีครับสวัสดีครับมาดูก่อนถามเพื่อนๆก่อนครับว่าอะไรที่คิดว่ากินแล้วดีแต่มันโคตรอันตรายเลยอ่ะมันคืออะไรครับเรารู้อยู่แล้วว่าน้ำอัดลมเป็นสิ่งที่ไม่ดีนะน้ำหวานเป็นสิ่งที่ไม่ดีต่อสุขภาพแต่เราก็ยังกินอยู่แล้วอะไรที่เราคิดว่ามันไอ้ที่เรารู้ว่าไม่ดีแล้วกินแล้วมันไม่ดีอ่ะเรารู้อยู่เราก็ตั้งใจกินไม่เป็นไรแต่ที่เรารู้เราคิดว่ามันดี เราคิดว่ามันดีแต่มันไม่ดีอ่ะมันคืออะไรล่ะคิดว่ามันดีแต่มันไม่ดีคืออะไรล่ะนะฮะ คำตอบคือนี่ผลวิจัยของญี่ปุ่นของหมอญี่ปุ่นนะฮะและก็ มีสาวๆหลายคนเอาไอ้นี้มากินด้วยแล้วเอาอันนี้มากินแล้วบอกว่ากินแทนข้าวด้วยอันตรายมากอันตรายมากนะฮะคำตอบคือ น้ำผักครับน้ำผลไม้ครับ น้ำผักน้ำผลไม้เนี่ยนะฮะเพื่อนๆเราในวันๆเนี่ยเรากินผักกินผลไม้น้อยเราก็เลยจะกินน้ำผักแทนเคยเห็นไหมเอาน้ำผักมานะฮะ ในนี้มัน มีน้องอยู่หลายคนนะที่ผมเข้าไปดูในหลายเพจเนี่ยนะฮะมีคนดูเป็นแสนนะ 2-3 แสนนึกว่ากินน้ำผักแล้วดีหรอกว่าหวานหอมมากเลยแล้วรู้ไหมว่าในน้ำผักเนี่ยมันไม่ดีตรงไหนยังไม่ดียังไงนะฮะมันไม่ดีตรงไหนมีไม่ดียังไงนะครับ ไม่ดียังไงไม่ดีตรงไหนนะครับ คืออย่างนี้ฮะ ไม่ดีตรงนี้ครับไม่ดีตรงนี้ครับ น้ำผักนะครับไม่ดีมีอยู่1 2 3 4 5 6มีอยู่6เรื่องนะครับที่ไม่ดีอันที่1คือคุณรู้ไหมครับว่าในน้ำผักเนี่ยนะฮะมันเป็นผักของที่ไหนและเป็นผักที่มียาฆ่าแมลงหรือเปล่านะคุณไม่รู้ใช่ไหมฮะเคยโทรถามผู้ผลิตไหมฮะเคยโทรถามผู้ผลิตไหมครับว่านะครับว่า มันเป็นผักที่เป็นออร์แกนิกไหมมียาฆ่าแมลงหรือเปล่าหรือเป็นผักที่มาจากไหนครับ อันที่2ครับ เสี่ยงต่อการเป็นมะเร็งครับเฮ้ยน้ำผักเนี่ยนะเป็นการเสี่ยงต่อการเป็นมะเร็งนะฮะ น้ำผักเนี่ยนะเสี่ยงต่อการเป็นมะเร็งใช่ครับนะฮะ ใช่ครับเขาบอกงี้ฮะเพื่อนๆเคยรู้จักสารที่ว่าไนเตรต ไนโตรเจนไหมไนเตรตไนโตรเจนเนี่ยนะในมันจะมีอยู่ในการปลูกผักนะในการอยู่ในปุ๋ยและไอ้ไนเตรตไนโตรเจนเนี่ยมาผสมกับหมูหรือเนื้อที่คุณกินอยู่เนื้อปลาเนื้อหมูเนื้อวัวที่คุณกินอยู่เนี่ยมันจะเป็นสารตัวหนึ่งที่ชื่อว่านะไนโตไซอามินนะไนโตไซอามินนี่คือตัวเร่งมะเร็งนะครับเพื่อนๆ เพราะฉะนั้นไอ้น้ำผักที่เรากินอยู่น้ำผลไม้ที่กินอยู่หวานๆอร่อยๆที่ใส่ขวดเนี่ยผมไม่ได้เอาไม่กล้าเอายี่ห้อมาดูนะผมประมาณนี้แล้วกินกันโอ้โหอร่อยหวานมันนะอร่อยหวานสดชื่นมากหอมมากนะฮะมันยังมี หลุมพรางอะไรอีก 3-4 ข้อนะครับนี่คือข้อที่2นะครับแล้วเคยรู้จักสารเคมีที่ชื่อว่านะฮะ คาบาลีกับคำว่านะฮะพาราควัตนะฮะซึ่งเป็นสารเคมีที่ชื่อโด่งดังที่เขาใช้กันเยอะๆเลย นะฮะในน้ำผักพวกนี้เพื่อนๆเคยถามไหมว่ามันมาจากไหนแล้วผักพวกนั้นมีผักอะไรพวกนี้ถ้าเพื่อนๆมีโอกาสได้ไปถามเขาเลยนะครับ นะ เนี่ยมันจะมีสารเอนไซม์เนี่ยทำลายสารเอนไซม์ในการย่อยอาหารของเรานะฮะ นะ ใช่ครับใช่ครับ แล้วที่ผ่านมาอีกอันคือในน้ำผักนะฮะ ในน้ำผักเนี่ยนะฮะถ้ามาผสมแบบนี้แล้วเนี่ยมันจะมีวิตามินซีอยู่เหลือหรือเปล่าโดยเฉพาะนะฮะมันจะมีวิตามินซีอยู่เหลือหรือเปล่าและที่ระวังที่น่ากลัวคือการใส่วิตามินซีปลอม นั่นหมายถึงว่าไม่ได้มาจากวิตามินซีจากผักนะฮะไม่ได้มาจากผักนะฮะเพราะว่าอาจจะโดนความร้อนความอะไรต่างๆแล้วมาเติมวิตามินซีทีหลังนะเพื่อนๆเคยเห็นไหมน้ำ วิตามินซีที่อยู่ในร้านสะดวกซื้อหรืออยู่ในห้างนะฮะเป็นน้ำวิตามินซีเข้ามาเลยแต่เป็นน้ำวิตามินซีที่เป็นออร์แกนิกหรือเปล่าในที่นี้คือ วิตามินซีที่มาจากนะฮะสารเคมีนะสารวิตามินซีวิตามิน บีวิตามินอะไรก็แล้วแต่เนี่ยมันยังมีอยู่2อย่างคือผลิตจาก ผักธรรมชาติผลิตจากนะฮะพืชผักผลไม้ธรรมชาติหรือ นะฮะวิตามินซีวิตามินบีมาจากเคมีนะฮะเพื่อนๆเคยรู้ไหมว่าน้ำวิตามินซีที่เรากินกันทุกวันเนี่ยป้องกัน ไวรัสอะไรต่างๆเนี่ยมันมาจากเคมีนะดีแต่มันก็ไม่ดีดีแต่อันตรายมันคืออะไรนั่นคือข้อที่3เพื่อนๆผมถ้าเป็นประโยชน์ฝากแชร์นะครับเข้าใจใช่ไหมมาดูต่อครับอันที่4ครับอันที่4ครับใส่สารแปรรูปครับในน้ำผักเนี่ยนะที่เราบอกว่ามันดีดีต่อร่างกายแล้วมันนะฮะเรากินผักน้อยเราก็กินน้ำผักแทนแล้วกินน้ำผลไม้แทนนะฮะ ใส่สารแปรรูปในสารแปรรูปในที่นี้มันมีรสชาติอะไรต่างๆและใส่ให้มันมีกลิ่นนะธรรมดาน้ำผัก ในอย่างเงี้ยนะฮะในน้ำผักที่ใส่มาเนี่ยมันสีชมพูสีส้มสีเหลืองสีเขียวอะไรก็แล้วแต่เนี่ยผักเนี่ยนะครับเพื่อนๆลองคิดดูดิถ้าเราปอกแล้วเราหั่นแล้วเนี่ยสีมัน จะสดหรือมันจะสวยได้นานขนาดไหน สีมันจะสดหรือสวยได้นานขนาดไหนนะฮะแค่ครึ่งวันแค่วันเดียวมันก็สีก็ไม่สดแล้วแต่ทำไมอยู่ในขวดแล้วมันยังสดได้เพื่อนลองคิดดูในนี้มีบอกมาครับว่ากลิ่นธรรมชาติแล้วมันบอกว่ากลิ่นหอมมากเลยเนี่ยกลิ่นธรรมชาติประมาณ150ชนิดไม่ กลิ่นผสมเคมีเนี่ยมี150ชนิดกลิ่นธรรมชาติมีอยู่800ชนิดนะฮะแล้วมี ไอ้ตัวกลิ่นเนี่ยนะฮะ เอามาทดลองในหนูนะฮะ มีกลิ่นชนิดหนึ่งนะ 0.2% แค่ใส่เท่านั้นหนูตายคาที่เลย โอ้น่ากลัวมากนะฮะเลยไม่รู้กันเพราะฉะนั้นเพื่อนๆน้ำผักนี่แหละที่เราบอกว่ามีดีต่อร่างกายเราเนี่ยมันอันตรายต่อเรานะครับข้อที่5โดยเฉพาะน้ำมะเขือเทศ นะฮะน้ำมะเขือเทศเนี่ยจะมีความหวาน ทำให้มันหวานได้เนี่ยนะหวานได้มันคือน้ำตาลแบบไหน แล้วในน้ำผักเนี่ยนะฮะเพื่อนๆระวังให้ดีคือนะฮะ น้ำผักมันไม่ดีอีกอันนึงก็คือนะฮะเติมน้ำตาลเยอะเมื่อเติมน้ำตาลเยอะผมเคยเล่าแล้วนะฮะว่า นะฮะน้ำผลไม้น้ำผักน้ำผลไม้เนี่ยต่างกันที่ว่าผลไม้มันจะมีใยอาหารเพราะฉะนั้น ถ้าเป็นน้ำสดๆน้ำแบบนี้ไปเลยนะไม่มีใยอาหารเนี่ยพอไม่มีใยอาหารเนี่ยเกิดอะไรขึ้นไม่มีใยอาหารนะน้ำตาล นะฮะจะเข้าไปในร่างกายเร็ว เมื่อร่างกายได้รับน้ำตาลร่างกายตกใจครับน้ำตาลเยอะผิดปกติ สารที่ฮอร์โมนของเราที่ชื่อว่าอินซูลินเนี่ยก็จะตบน้ำตาลที่มันตกลงไปนะพอตกลงไปเนี่ยมันเกิด ตกลงไปผิดปกตินะฮะแล้วร่างกายเราก็ต้องการความหวานขึ้นมาอีกหวานแล้วก็ไม่พอหวานแล้วไม่พออินซูลินเราตบลงไปอีกนั่นคือกระบวนการของทำให้การเกิดความอันตรายของความ เป็นเบาหวานนั่นเองนะฮะเพราะฉะนั้นเฮ้ยเราดีต่อร่างกายคิดว่าดีต่อร่างกายนี่อันตรายเลยนะฮะ แล้วโดยเฉพาะน้ำที่บอกว่าเมื่อสักครู่นี้คือน้ำมะเขือเทศเนี่ยทำให้มันอร่อยทำให้หวานได้จะมีการใส่เกลือเยอะ ไอ้เกลือนี่แหละคือตัวทำให้จุลินทรีย์ในลำไส้ของเราน้อยลงนะฮะเพราะฉะนั้นมันไม่มีใยอาหารต้องระวังให้ดีครับ มันคล้ายๆกับน้ำอัดลมคล้ายๆกับน้ำหวานเลยนะฮะน้ำหวานเพื่อนๆเคยรู้ใช่ไหมที่เป็นน้ำหวานที่ น้ำหวานที่กินกันอยู่น้ำหวานสีเขียวน้ำหวานสีแดงน้ำหวานสีอะไรต่างๆเนี่ยนั่นแหละน้ำหวานเลยเดี๋ยวผมจะให้เพื่อนๆ ทำไมผมถึงมาเล่าเรื่องนี้เพราะเป็นอันตรายต่อร่างกายของพวกเราดังนั้นเนี่ยมันมีคลิปแล้วผมเอาคลิปมานะครับเสียงคุณผู้หญิงคนหนึ่งบอกว่า ลดน้ำหนักโดยการกินน้ำผัก3วันลดน้ำหนักโดยการกินน้ำผลไม้3วันบอกอร่อยมากเลยโดยไม่กินอะไรเลยเพื่อนๆลองคิดดูเนี่ย เกิดกระบวนการแบบไหนกระบวนการก็คือ เป็นเบาหวานครับ ร่างกายเคยเห็นไหมครับเป็นเบาหวานไม่ได้หมายถึงว่าเราอ้วนนะฮะผอมนี่แหละเป็นเบาหวานได้เฮ้ยผอมเพราะเป็นเบาหวานเพราะอะไรเพราะเรากินน้ำหวานนั่นเอง น้ำผักพวกนี้ มันดีแต่ว่าเจอที่ผมบอกไปแล้วไงมีอยู่5อย่างที่อันตรายสารเคมีนะฮะแล้วต่างๆแล้วก็พวก สีเจอสีเจออะไรมาดูตรงนี้กัน มาผมจะเปิดให้เพื่อนฟังผมอัดคลิปมาแล้วนะให้เพื่อนๆได้ยินชัดเจนเลยมาฟังกันนะ1 2 3ผมเปิดให้ฟังนะ
บอกเลย ตัวแรกเนี่ยปรับสมดุลของกรดและก็ด่างในเลือดสารพิษในเลือด ใส่น้ำตาลผลไม้แล้วก็ผัก100%ไม่ใส่สารกันบูดด้วย ตัว Detoxify เนี่ยให้สารอาหาร Detoxify เนี่ยให้สารอาหารเท่ากับการทานผัก1 กิโลกรัมโอ้กินแบบผักเลย ก่อนที่จะไปทำงานของเราเชอรี่ก็จะมีถุงอย่างนี้ น้ำแข็งแห้งแบบนี้ ใส่เข้าไปด้วย10 โมงต้องกินเป็น Bright Radiance กินแตงโมเลยอะคือแตงโมกับแก้วมังกรนี่เป็นอะไรที่ไม่กินเลย แต่นี่ดีอะ หมดแล้ว มื้อต่อไปเป็น Cheer in Love
นี่คือจินตนาการนะให้เพื่อนๆผมไม่สามารถให้ดูได้นะครับเป็นภาพของนะครับเป็นจินตนาการของผู้หญิงที่บอกว่าวันนี้มื้อต่อไปกินน้ำผักอันนี้มื้อต่อไปกินอันนี้มื้อต่อไปกินนี้ผมอร่อยมากอย่างงู้นอย่างนี้นะฮะไม่รู้ว่ามันอันตรายขนาดไหนคิดดูดิ
อันนี้คืออันที่หอมที่สุด Cheer in Love อร่อยมาก เป็น superfood pack มันเกี่ยวกับพวกผิวเป็นหลักเนี่ย สิว หน้าสดมากนะคะ ก็จะเห็นชัด อันนี้อร่อยมาก เป็นคอลลาเจนของ Glory อีก2เม็ด อยากกินมากไป
บอกอร่อยมากบอกหอมมากบอกหวานมากคุณรู้ไหมว่ามันสีที่ผสมเนี่ยมันคืออะไรไอ้บอกว่าอร่อยมากเนี่ยมันมาจากไหนล่ะมันนะฮะมันไม่ได้เป็นมันมาจากไหนล่ะนะ
สองนะคะก็จะกินเป็น blush on ตัวนี้ กลิ่นมะเขือเทศมาก ตอนกินอะไม่ได้รู้สึกว่าแบบหยีๆอันเนี้ยเรารู้สึกว่าคนที่ไม่ชอบกินมะเขือเทศก็กินได้
คนที่ไม่ชอบกินมะเขือเทศก็กินได้นะครับบอกแก้วมังกรบ้างมีรสชาติอย่างนี้บ้างไม่เคยกินมาก่อนเลยตอนแรกบอกอีพอกินมาอร่อยมากเลยนะฮะเราคิดดูว่าน่าเป็นห่วงไหมล่ะฮะนะฮะสุภาพสตรีที่สวยๆอยู่แล้วกินเข้าไปเนี่ยดูผอมลงแต่คุณไม่รู้ว่ามันอันตรายขนาดไหนนะฮะนี่คือสิ่งที่บอกว่าเป็นห่วงมากๆเมื่อแชร์แล้วถึงเวลาเนี่ยคุณจะป่วยมากนะครับเดี๋ยวนี้คนเป็นคนที่ป่วยไม่รู้ตัวเยอะ
Coconut milk ก็สุดท้ายแล้วของหวาน pink almond สี
มีกลิ่นแอลมอนด์อีกต่างหาก
รักมากนะปะเนี่ยมันจะเป็นแบบ เป็นอัลมอนด์สีจังโอ อร่อยปะ เออมันปะ อร่อยมากต้องให้จิบไปเรื่อยๆนะคะ ก็ จะไม่กินทีเดียวหมดนะค่อยๆจิบไปเรื่อยๆนะคะชลีก็เพิ่งตื่น
นะเป็นแบบนี้เพราะฉะนั้นเพื่อนๆฝากแชร์ด้วยครับว่าสิ่งที่เกิดขึ้นนะฮะไอ้น้ำที่เราคิดว่ามันดีต่อร่างกายนั่นคือหลุมพรางบางอย่างนะเพื่อนๆลองไปสืบดูนะครับขอสรุปนะคือว่านะฮะไอ้พวกนี้มันคือ มีคุณไปถามว่ามันมียาฆ่าแมลงไหมไปผลิตที่ไหนนะฮะแล้วก็มีสีผสมยังไงมีอะไรน้ำตาลยังไงแล้วไม่มีใยอาหารไม่มีใยอาหารทำให้น้ำตาลขึ้นสูงมากนะฮะคลิปพวกนี้เพื่อนๆถ้าเป็นประโยชน์ฝากแชร์ด้วยครับก็ เพราะว่าเป็นห่วงเพื่อนๆนะครับเราคิดว่ามันดีต่อร่างกายแต่จริงๆแล้วมันอาจจะไม่ดีต่อร่างกายนะถ้าเข้ามาเป็นเพื่อนของผมผมจะให้คลิปฟรีนะครับที่ชื่อ เกี่ยวเรื่องนะครับคุณสามารถเช็คตัวเองว่านะครับตัวลิ้นของคุณเนี่ยนะฮะ มีความสามารถในการย่อยนะแป้งให้เป็นน้ำตาลเยอะขนาดไหนนะครับใครอยากทราบบ้างครับ ย่อยจากแป้งให้เป็นน้ำตาลบางคนนะฮะมีความสามารถน้อยมีความสามารถเยอะก็ต่างกันนะครับโดยการเช็คอยู่ที่บ้านได้สามารถเช็คได้นะครับอยากได้ไหมฮะอีกอันหนึ่งก็คือนะฮะถ้าเข้ามาเป็นเพื่อนของผมนะผมชื่ออะไรครับผมชื่อฟูจินามสกุล FUJISAKI นะครับอ่านว่าไง @FUJI FUJI SAKI นะครับ จะให้คลิปอีกอันหนึ่งครับคลิปก็คือกินของว่างนะฮะแบบไหนทำให้ลดมะเร็งมีผลวิจัยครับอีกอันหนึ่งครับจังหวะการกินข้าวจังหวะการกินข้าวกินจังหวะตอนเช้าเร็วหรือว่ากินกลางคืนเร็วหรือกินระหว่างช่วงอาหารระหว่างมื้อแรกกับมื้อที่2ให้มันห่างกันเยอะน้อยขนาดไหนจะให้คลิปฟรีถ้าเข้ามาเป็นเพื่อนของผมนะฮะแอดเข้ามา FUJI FUJI SAKI และทักเข้ามาว่าบอกว่านะอยากได้คลิปฟรีเกี่ยวกับเรื่องสุขภาพนะครับจะให้4ข้อนี้อันที่4ก็คือเคล็ดลับอายุยืน10ปีนะที่ทางทีวีหรือที่อื่นเขาไม่เคยสอนมานะครับเป็นข้อมูลที่ไปดูมานะฮะซึ่ง เป็นข้อมูลจากต่างประเทศหมดเลยนะครับซึ่งประเทศไทยอาจจะไม่มีการทดลองกันอันนี้มีการทดลองถ้าเพื่อนสนใจเนี่ยทักเข้ามานะครับ แล้วก็บอกว่าอยากได้คลิปฟรีต้องเข้ามาในแอดนะ @FUJI FUJI SAKI เท่านั้นนะครับโอเคแล้วเจอกันครับบ๊ายบายบ๊ายบายขอให้เพื่อนๆสุขภาพแข็งแรงแล้วก็แชร์ให้เพื่อนๆทุกคนชาวไทยทุกคนแข็งแรงกันนะครับบ๊ายบายแล้วเจอกันครับ สุขภาพเราดีต่อเมื่ออยู่ที่การกินประมาณ 80% เลยนะฮะออกกำลังกายประมาณ 20% นะฮะจำไว้เลยนะครับบางทีทำไมเราอยากจะลดน้ำหนักนะฮะลดน้ำหนักทำไมลดไม่ได้ก็เพราะว่าการกินเรามีพฤติกรรมแบบไหนเราไม่รู้ตัวนะโดยเฉพาะของที่คิดว่ามันดีแต่กลายเป็นไม่ดีเนี่ยเราจะไม่รู้ตัวนั่นคือหลุมพรางนะครับโอเคแล้วเจอกันบ๊ายบายสวัสดีครับ